อันนี้เข้าด้วยนะก็เนี่ย
แล้วมันจะเด้งขึ้น ออกก่อนไปที่ลูกศรน่ะ ลูกศรข้างล่าง
สีม่วง อุ้ยใกล้ไปหน่อย มาเต็มหัว แวบเออ
ติดต่อมาแล้ว
มา แล้วมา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 จี้เขาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับผมพี่ต่อสวัสดีครับ คำแม่แรงนะครับปะครับผม ป้อนนาตอคนเมืองแจ่มได้ก็ได้ขยับแป๊บหนึ่งนี่เนี่ย ชาสากุภัยสวัสดีครับสวัสดีครับส่งเข้ามาสามบ้านปอดโต้ขอบคุณครับผม นามีสวัสดีครับป้อนานี่เหรอสวัสดีครับผม เช่นเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับมาคำแมลง สัญชัยดีจ้าปอนาตอสวัสดีครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นเนาะ <laughs> อ่า วันนี้ก็อิดหน่อยนะครับ สันทรายดีจ้าทุกคนนะครับกำลังกันกำลังปากันเข้ามานะครับ ไอ้กับพายุอย่างเงี้ยโนอื่นเนาะครับกำลังเข้ามาครับ ทาง อีสานไปเจอไปก่อนละนะครับ ทางเหนือก็ พัดผ่านเข้ามาโอ้เดี๋ยวก่อนเนอะผมใจถูกกำ เพราะว่า ขอละ วัดต่อขี้มันตกใส่ ขอขวดหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมาปักเข้ามาขวดเก่ามีไหนนี่ ขวดเก่ามันตกไปนี่นะ ก็นั่งอยู่ที่มุมเดิมนะครับ เอาแม่ก่อนบอกเขาเปิ้นว่า บ่มียุงนะครับ เดี๋ยวนี้น้ำเริ่มขังละ น้ำเริ่มขังกับยุงเริ่มเยอะโอ้นะครับ ธรรมดาเนาะนะครับผม ชาสาดีครับพี่มีนพี่มีนสวัสดีป้อนานี่พี่นามินชาวพระนะครับสวัสดีป้อนานสวัสดีครับผม น้องชายป้อนานต่อกี่ข้าวแรงแล้วกา ยังเลยครับผมกินยอดมันไปก่อน <laughs> <laughs> อามีนกับสวัสดีชาอาสานะครับพี่ต่อชาแนลนะครับฝากสวัสดีแม่บ้าน และสองสาวด้วยด้วยค่ะพ่อน้าสวัสดีครับผม อ่านะครับขอบคุณครับผม ถึงแม่บ้านถึง พระเพื่อนพระแพงเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ไล่เข้าไปอยู่ในบ้านหมดแล้ว <laughs> ทางนอกยุงนะครับทางนอกนี่ยุงอ่านะครับยังสว่างอยู่เลยครับบ้านผมมืดแล้วครับผม อ่าถ้าหากว่าอยู่ทางภาคอีสานมันก็จะมืดไปก่อน นะครับทางแม่แจ่มทางภาคเหนือก็คือ ฮับต่อนะครับ อ่านะครับนามีนสวัสดีพี่ต่อนะครับ ชาแนลเมื่อวานพ่อของหนูพาหนูไปแอวตัวเจ้าโอ้ครับผมโอ้ยเป็นดีครับไปตัวกันแต่ นะครับแอวที่ไหนครับผมนี่ นะครับแอวตังไรพ้อง ติดต่อปนัดต่อจุดแยกกันยุง ด้วยเนอร์ครับจุดแล้วครับจุดแล้วครับขอบคุณครับผมด้วยความเป็นห่วง มาได้ครับผมช่วงนี้ ยุงเริ่มเริ่มมีนะครับ เพราะว่าอยู่นอกบ้านนี่ น้ำมันขังเนาะนะครับช่วงนี้น้ำน้ำนาที่เป็นใส่ตุ้งใส่นานี่ก็คือจะจะกักขังก็เป็นที่เพาะพันธุ์ยุงอย่างดี <laughs> นะครับ ตามวิถีชีวิต มันนอกคอกนาก็แย่ครับผม ยุงก็ไปตามมันนะครับ เอากับป้องกันเอานะครับ นะครับป้องกันกันไปนะครับติดต่อกับ คุณเมนสวัสดีค่ะนะครับ ล่ะอ๋อยุง <laughs> ขนาดตามเตียนยุงนะมันยังมาเอาให้อยู่เลือดถ้าจะหวานนี่ สงสัยมันถ้าจะติดพัน <laughs> มันลมสวัสดีครับพ่อหนานสวัสดีครับผมนะครับ ติดต่อกับคุณอาชาสวัสดีค่ะ นะครับวันนี้วันที่ วันที่สาวเนาะ นะครับวันที่สาวเดือนกันยา <laughs> เดือนกันยาโอ้กันยากแต่ๆเลยช่วงนี้เขาอัตคัดขัดสน นะครับ มันเป็นเดือนที่ กำลัง ไอ้กำลังไอ้ เยี่ยวเฮาขัดสนขนาดนะครับ เป็นยังเป็นคนก็ดิ้นรน สู้ชีวิตต่อไปนะครับ หยุดบ่ได้ตายเมื่อใดนะครับ หยุดมาอ่านจะหยุดกับไปหยุดกันนะครับเพราะว่าคนที่เปิ้นไปอยู่ตั้งหน้า